สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่สุสานวัดนักบุญฟิลิปและยากอบหัวไผ่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับ แล้วก็มีแขกผู้มีเกียรติที่ได้รับเชิญมาสองท่านนะครับ ท่านแรกก็คือคุณพ่ออิทธิพลหางสลัดหรือว่าคุณพ่อกวดของเรานะครับ ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดนักบุญฟิลิปและยากอบหัวไผ่ นะครับแล้วก็เป็นผู้จัดการโรงเรียนประชาสงเคราะห์ที่หัวไผ่นี้ด้วย นะครับแล้วก็มีน้องเยาวชนอีกหนึ่งคนนะครับก็คือน้องชนาทิพย์ศรีวันนะครับซึ่งจะมาพูดถึงเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับในช่วงเดือนเมษายนนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นงานใหญ่อีกงานหนึ่งของสังฆมณฑลจันทบุรีของเรานะครับก็ขอเรียนเชิญคุณพ่อกวดนะครับได้พูดถึงงานที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับว่าสังฆมณฑลของเราจะมีงานอะไรณสถานที่แห่งนี้ครับ
ครับสวัสดีบรรดาพี่น้องนะครับที่ติดตามสื่อนะครับสังฆมณฑลจันทบุรีของเรานะครับ ก็นะครับก็เนื่องจากนะครับคณะที่ปรึกษาของสังฆมณฑลจันทบุรีนะครับแล้วก็จากกรรมการบริหารของสังฆมณฑลจันทบุรีนะครับ ก็มีนโยบายนะครับที่จะย้ายพระสังฆราชนะครับพระสังฆราชแจงนะครับยากโกเบเกิดสว่างนะครับ แล้วก็ บรรดาพระสงฆ์นะครับที่ฝังในสุสานหัวไผ่นะครับเราจะทำการย้ายนะครับไปที่สุสานใหม่นะครับที่สังฆมณฑลได้จัดเตรียมไว้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม ครับผมแล้วก็ อยากจะทราบสาเหตุนะครับว่าเอ๊ะอยู่ดีๆทำไมเราจะต้องมาย้ายนะครับหลุมศพนะครับของอดีตพระสังฆราชนะครับแล้วก็พระสงฆ์นะครับอีกจำนวนห้าท่านด้วยครับคุณพ่อครับ
เนื่องจากนะครับก็คือทางการนะครับ แขวงทางการหลวงนะครับก็มีนโยบายที่จะปรับปรุงนะครับถนนเส้นนะครับตัดผ่านวัดหัวไผ่นะครับ
อืม
ก็จากพานทองนะครับไปถึงสี่แยกหัวไผ่
ครับผม
นะครับก็ เขามีนโยบายที่จะปรับถนนให้เป็น สี่เลนนะครับแล้วก็เมื่อมีการปรับถนนเป็นสี่เลนแล้วเนี่ยนะครับก็ถนนมันจะกินพื้นที่
อ
ของสุสานวัดหัวไผ่ไปนะครับก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่แต่ไม่ใช่ทั้งหมด
ืมครับผม ครับ
แต่เนื่องจากเนี่ยหลุมศพของพระสังฆราชแจงนะครับก็มันจะอยู่ติดกับถนนเลย
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่นะครับในสังฆมณฑลก็เล็งเห็นว่าก็กลัวว่าเวลาพี่น้องที่มา มาสวดภาวนาให้กับพระคุณเจ้านะครับยาโกเบแจงเกิดสว่างเนี่ยหรือว่ามาเสกสุสานนะครับก็เกรงว่ามันจะเกิดอันตรายกับบรรดาสัตบุรุษ
อื ม ครับผม ครับผม อืม
นะครับที่ที่มาสุสานและก็มาร่วมงานที่สุสานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วก็เพื่อความรอบคอบนะครับก็คณะที่ปรึกษาแล้วก็กรรมการบริหารนะครับก็จึงมีนโยบายที่จะย้ายนะครับหลุมศพของพระสังฆราชนะครับยาโกเบแจงเกิดสว่างและคุณพ่ออีกห้าท่านนะครับด้วยกันนะครับไป
ครับผม
ไว้ที่สุสานใหม่ที่สังฆมณฑลนะครับได้จัดเตรียมไว้ครับและเราก็จะมีพิธีนะครับมิสซาระลึกถึงนะครับพระคุณเจ้าแล้วก็บรรดาคุณพ่ออีกห้าท่านนะครับอย่างสง่านะครับต้องบอกว่าอย่างสง่าเพราะว่าสังฆมณฑลนะครับให้ให้ทางวัดของเรานะครับได้เชิญบรรดาญาติพี่น้องของ
อืม ครับผม อืม
พระสังฆราชแจงนะครับแล้วก็ญาติสนิทนะครับแล้วก็คนใกล้ชิดรวมทั้งญาติของบรรดาพระสงฆ์ด้วยนะครับ
ครับผม อืม
มาร่วมงานนะครับในในในโอกาสนี้นะครับในช่วงวันเวลาวันที่สี่วันที่ห้าและวันที่หกนะครับเมษายนนะครับซึ่งงานนี้นะครับสังฆมณฑลของเรานะครับก็ถือว่าเป็นงานใหญ่เพราะว่าเราได้เชิญบรรดาสัตบุรุษนะครับที่บรรดาคุณพ่อหรือว่าพระสังฆราชนะครับได้มีโอกาสไปเป็นเจ้าอาวาสแล้วก็ได้ไปทำงานอภิบาลในที่นั้นๆนะครับได้มีโอกาสมาร่วมมิสซาแล้วก็คิดถึงพระคุณเจ้าแล้วก็บรรดาคุณพ่อด้วยในโอกาสนั้นครับ
ครับผม อืม อืม ขอบคุณคุณพ่ออิทธิพลหาสลัดมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าหลุมศพของนะครับอดีตพระสังฆราชเป็นองค์แรกด้วย
ครับ
แล้วก็เป็นคนไทยด้วยนะครับที่เป็นพระสังฆราชของสังฆมณฑลจันทบุรีนะครับท่านก็ฝังอยู่ที่นี่นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับเชิญครับคุณพ่อกวดเชิญครับ
ครับ ถ้าจะให้อธิบายนะครับหลุมศพเนี่ยของพระสังฆราชแจงแล้วก็ของพระสงฆ์เนี่ยนะครับก็อยากจะให้น้องคาเมลนะครับได้พูดถึงดีกว่าเพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่สนใจเรื่องประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็โดยเฉพาะประวัติศาสตร์ของวัดหัวไผ่
อ่าครับผม ครับผม ครับผม
ซึ่งน้องคาเมลเนี่ยเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็เอาจริงเอาจังด้วยแล้วก็มีความสนิทชิดใกล้กับอาจารย์ของพ่อซึ่ง
ครับผม ครับผม
ซึ่งอยู่กรุงเทพนะครับแล้วก็น้องคาเมลเนี่ยก็ไปศึกษาประวัติศาสตร์นะครับกับอาจารย์พุทธิพงศ์แล้วก็
อืม
นะหาความรู้นะครับทั้งชุมชนแล้วก็ไปหอจดหมายเหตุ
ครับผม อืม
ก็ก็ก็พอจะมีความรู้พอมากพอสมควรนะครับ
อ่าครับเชิญครับน้องคาเมลครับ
ได้ครับผมเอ่อหลุมแรกนะครับ หลุม พระคุณเจ้ายาโกเบเนาะพระคุณเจ้ายาโกเบเนี่ยท่านเป็นเอ่อ ลูกวัดวัดแปดริ้ว เกิดในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด แล้วก็ต่อมาก็เข้าบ้านเนน ทีนี้เนี่ยเรื่องราวของการเข้าบ้านเนนของพระคุณเจ้าเนี่ยคือ พี่ชายของพระคุณเจ้าเนาะก็เป็นเนนอยู่ที่บ้านเนนบางช้าง แต่ทีนี้ว่าเกิด เกิดเสียชีวิต คุณพ่อเจ้าอาวาสณขณะนั้นเนี่ยก็เลยส่งน้องชายก็คือพระคุณเจ้ายาโกเบเนี่ย เข้าไปที่บ้านเนนบางช้างแทนตัวพี่ชายของท่านนะครับ จนสุดท้ายแล้วท่านก็ได้รับศีลบวชพร้อมกับเพื่อนพระสงฆ์อีกทั้งหมดเนี่ยแปดท่านที่บ้านเนนพระไทยบางช้างเนาะ โดยพระคุณเจ้า
พูดเต็มทั้งหมด
โดยพระคุณเจ้าเรเนแปรอสนะครับ ต่อมาเนี่ยหลังจากได้รับศีลบวชแล้วเนี่ยงานแรกที่พระคุณเจ้าได้รับก็คือมา มาเป็นปลัดที่หัวไผ่ พร้อมกับเพื่อนของท่านนะครับ ก็คือคุณพ่อปาสกาลฟิลิปลิฟนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณพ่อยาโกเบเนี่ยก็ได้ไปทำงานต่างๆหลายที่นะครับ อย่าง ทางราชบุรีเอง ทางอยุธยา ปากน้ำโพเนาะ วัดพนัส จนสุดท้ายแล้วคุณพ่อเนี่ยได้เวียนกลับมาเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดหัวไผ่นะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ในครั้งนั้นเนี่ยก็มีเหตุการณ์สำคัญสำคัญเหมือนกันก็คือ วัดหลังแรกเนี่ยมันทรุดโทรมเกินไป คุณพ่อยาโกเบเจ้าอาวาสนะครับ จึงได้สร้างวัดหลังใหม่ ก็คือวัดหลังชั่วคราวที่ที่คนหัวไผ่ใช้งานอยู่ทุกวันนี้นะครับ หลังจากนั้น ก็ พระคุณเจ้าเลเนแปรอสเนี่ยได้เสียชีวิตลง หลังจากนั้นนะครับ
กดตรงนี้นะกดทีเดียวมัน
พระคุณเจ้ายาโกเบเนี่ยก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็น บิชอปชาวไทยคนแรกของประเทศไทยเนาะ
นิ้วนิ้วนิ้วแหละ มันก็จะ
โดยมีพิธีอภิเษกที่วัดหลังที่ท่านสร้างนะครับ
สีแดงก็จะหายไป
วัดหัวไผ่หลังที่สอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า หลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยพระคุณเจ้ายาโกเบก็ได้อยู่ที่วัดหัวไผ่ ได้ ตั้งศูนย์มิสซังอยู่ที่นี่ ไม่ได้ย้ายไปตั้งที่ศรีราชา ซึ่งตัวท่านเนี่ยก็ได้ดำเนินการสร้างศูนย์มิสซังใหม่ที่นั่นนะครับ แต่ก็ไม่ได้เดินทางย้ายไปที่นู่น ยังใช้วัดหัวไผ่เป็น ศูนย์มิสซัง เป็นสำนักมิสซัง โดยได้เลื่อนให้คุณพ่อสนิทวรศิลป์นะครับ เป็นคุณพ่อเจ้าอาวาสวัดหัวไผ่แทนท่าน จนสุดท้ายแล้วเนี่ย พระคุณเจ้ายาโกเบก็ได้อยู่ที่หัวไผ่จนกระทั่งท่านเสียชีวิตนะครับ ใน วันที่ สิบสี่ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่ง เหตุการณ์ที่ท่านเสียชีวิตเนี่ยก็ มีผู้คนมากมายเนาะจากหลายที่ จากวัดที่ท่านเคยไปเป็นเจ้าอาวาสทั้งลูกศิษย์ลูกหาท่านหลายท่านนะครับ ก็เดินทางมาร่วมในงานพิธีปลงศพของท่านนะครับ ในวันที่ สิบแปด เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง เนี่ย ผู้คนเนี่ยมากมายเหลือเกิน พิธีเนี่ยจัดในวัดนะครับ หลังพิธีมิสซาเนี่ยก็ได้มีการแห่ ร่างของพระคุณเจ้าเนาะมายังตรงนี้ มาบรรจุไว้ที่นี่ ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าสุสานเนี่ยยังเป็นยังเป็นหลุมดินอยู่ หลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลง หลุมของท่านมาสองครั้งก็คือ กางเขนมูลจาก อย่างเดิมที่สร้างในสมัยคุณพ่อสนิทวรศิลป์นะครับ ก็ได้มีการรื้อออกแล้วก็สร้างเป็นแบบใหม่ แล้วก็สร้างหลุมของท่านขึ้นมาใหม่จน ปรากฏอยู่ทุกวันนี้นะครับ เอ่อซึ่งกางเขนมูลนะครับ ก็ได้มีการสร้างใหม่เนาะใน ใน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ หลุมของท่านแจงเนี่ยก็ได้มีงานสมโภชครั้งใหญ่เนาะที่รื้อ รื้อหลุมเก่าออกนะครับ แล้วก็สร้างใหม่
อืม หลุมศพของบรรดาพระสงฆ์ องค์อื่นๆ
ครับพ่อ
ก็อยู่ใกล้ๆกับหลุมท่านแจงนั่นเอง
อยู่อยู่ใกล้ๆรอบๆเลยครับ
นะครับที่เสียชีวิตมานานแล้ว
ครับ
นะครับเรามาเริ่มที่หลุมไหนก่อนดีครับหลุมแรกอ่าหลุมแรกเลยนะครับตรงนี้เขาเขียนว่าคุณพ่อยอแซ
พ่อยอแซ
ยอแซ
ก็คือยอแซฟนั่นเอง
ใช่ครับผม
นะครับก็เอาเดี๋ยวน้องคาเมลลองเล่าประวัติหน่อยนะครับว่าเออคุณพ่อคนนี้เป็นใครมาจากไหนครับ
จริงๆแล้วเนี่ยคุณพ่อยอแซเนี่ยนะครับเป็นคนบางคนทีเนาะ แล้วก็ได้รับศีลบวชพร้อมกับพระคุณเจ้ายาโกเบแจงนะครับในปี
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ นะครับโดยพระคุณเจ้าแปรอสซึ่งหลังจากที่คุณพ่อยอแซยี่ได้รับศีลบวชเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ได้เวียนไปทำงานณวัดต่างๆนะครับอย่างเช่นวัดเพลงแล้วก็มาเป็นปลัดคุณคุณพ่ออเล็กซิสกิมนะครับที่วัดหัวไผ่ ยาวไล่มาจนถึง คุณพ่อยาโกเบแจงที่มาเป็นเจ้าอาวาสที่วัดหัวไผ่นะครับจนกระทั่งสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณพ่อก็ได้เสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เนาะซึ่ง เป็น หนึ่งปีก่อนหน้าที่คุณเอ่อที่พระคุณเจ้ายาโกเบเนี่ยจะได้รับอภิเษกนะครับซึ่งก็มีหลายท่านเนี่ยที่ยังทัน ที่ยังทันคุณพ่อยอแซแล้วก็ยังเล่ายังเล่าถึงชีวิตประวัติของท่านได้อยู่นะครับ ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยหลายๆท่านเนี่ยเวลามามาที่หลุมแล้วก็เห็นแค่ว่าชื่อคุณพ่อยอแซคุณพ่อยอแซ ก็ไม่มีภาพไม่มีประวัติบันทึกไว้ที่ไหนก็ไม่มีประวัติบันทึกไว้เลยนะครับ
อืม
จน เนี่ยงานเนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ยได้มีการค้นหาภาพของคุณพ่อยอแซยี่แล้วก็ประวัติรวบรวมไว้นะครับ
ครับผม เดี๋ยวพอเราย้ายไปหลุมใหม่ก็คงจะทำให้ดีขึ้นกว่านี้นะครับก็คือมีทั้งชื่อมีทั้งชาตะมรณะวันอภิ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ใช่
บรรพชาเป็นพระสงฆ์แล้วก็รูปภาพอะไรก็
ใช่
คงทำให้สวยงามแล้วก็ประวัติต่างๆก็ได้รับการรื้อฟื้นด้วยนะคุณพ่อก็เป็นคนสมุทรสงครามนั่นเอง
ใช่
คุณพ่อองค์ที่สองนะครับที่เราจะทำการย้ายหลุมศพของท่านก็อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับคือคุณพ่อซีมอนอรุณ ธรรมธาดา นะครับ
สำหรับคุณพ่อซีมอนนะครับคุณพ่อซีมอนเนี่ยเป็นสัตบุรุษวัดหัวไผ่ซึ่งบิดามารดาของท่านก็ฝังอยู่ตรงนี้นี่เองอยู่ตรงมุมทางนี้เอง
อืม ครับผมอืม
คุณพ่อซีมอนอรุณนะครับมีชื่อเดิมในทะเบียนล้างบาปเนี่ยชื่อว่าคุณพ่อซาอูล
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยคุณพ่อก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นอรุณธรรมธาดา ซึ่งคุณพ่อเนี่ยเป็นผู้บุกเบิกชุมชนคริสตชนที่ วัดบางแสนด้วยนะครับคุณพ่อเนาะ
ครับผมใช่ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยคุณพ่อก็ เสียชีวิตนะครับที่ ผมไม่มั่นใจนะว่าว่าเป็นว่าเป็นชลบุรีหรือว่าพนัสนิคมเนาะแต่ว่า
ครับผม
มันก็มีภาพในวันปลงศพของคุณพ่อเนี่ยยังถูกเก็บไว้ที่วัดอยู่
อืม
ก็ถือว่ายังเป็นประโยชน์ส่วนหนึ่งนะครับคุณพ่อ
ครับผม
แล้วก็ จนได้คุณพ่อเนี่ยจนมามาเสียชีวิตที่หัวไผ่มาเสียชีวิตเนี่ยแล้วก็ได้บรรจุศพที่หัวไผ่นะครับในปี สองพันสี่ นะครับผม
อืม ครับผม ก็ประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ
ใช่
ที่คุณพ่อได้เสียชีวิตไปนะครับ ก็เป็นคุณพ่อท่านที่สองนะครับ คุณพ่อท่านที่สาม
ครับผม
ก็คือหลุมนี้เลย
หลุมติดกันเลยนะครับก็คือ
นะครับ ครับผม
คุณพ่อโทมัสวิวัฒน์สมานจิตเนาะ
อืม ครับผม
คุณพ่อวิวัฒน์เนี่ยถ้าจะนับตามศักดิ์แล้วก็มีศักดิ์เป็นหลานของพระคุณเจ้าเทียนชัย
อืม ครับผม
คุณพ่อเนี่ยเอ่อเป็นลูกวัดหัวไผ่แล้วก็ได้รับศีลบวชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ
ครับผม
แต่ว่าด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์เนาะคุณพ่อเนาะคุณพ่อโทมัสเนี่ยก็เสียชีวิตหลังจากได้รับศีลบวชแล้วเนี่ยเพียงแค่สามปีเท่านั้นเอง
อืม ครับผม
ครับแล้วก็จนสุดท้ายแล้วก็ได้มาบรรจุร่างที่สุสานวัดหัวไผ่แห่งนี้นะครับ
อืม ครับผม คุณพ่อก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับคุณพ่อวัชรินทร์สมานจิต
ใช่ครับ
นะครับ ก็คงจะเข้ามาในไล่ไล่เลี่ยงกัน
ใช่
นะครับ แล้วก็บวชเป็นพระสงฆ์ก็วันเดียวกันด้วย
วันเดียวกันพร้อมกันครับ
นะครับ ครับผม อันนี้ก็เป็นหลุมที่พระสงฆ์หลุมที่สาม
ครับ
ครับ
นะครับ ที่เราจะย้าย
เดี๋ยวเราจะไปหลุมที่สี่นะครับคุณพ่อซีเฟนวินัยนะ
นะครับ ครับผม อ่า ครับผมเชิญครับ
คุณพ่อสเตเฟนนะครับก็เป็นสัตบุรุษวัดหัวไผ่เช่นเดียวกันคุณพ่อเนี่ยเคยเป็นสามเณรอยู่ที่สถานยุวนิสเซนต์ฟรังซิสหัวไผ่นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ได้ได้ถูกปิดตัวลงไปแล้วเนาะ
อืม ครับผม
คุณพ่อบรรจงนะครับซึ่งในขณะนั้นยังเป็นคุณพ่ออยู่เนาะคุณพ่อบรรจงอารีพักเนาะยังเป็นพระสงฆ์อยู่ได้มาเป็นอธิการที่นี่นะครับจนคงจะมีความสนิทสนมกันกับคุณพ่อวินัยหลังจากนั้นเนี่ยคุณพ่อวินัยก็ได้รับศีลบวชเป็นพระสงฆ์นะครับที่นครสวรรค์ซึ่งเป็นสังฆมณฑลที่พระคุณเจ้าบรรจงอารีพักษ์เนี่ยไปเป็นบิชอปที่นู่น
ครับผม อืม ครับผม อืม
นะครับผมหลังจากนั้นหนึ่งวันหลังจากวันบวชนะครับคุณพ่อสตีเฟนเนี่ยก็ได้มาทำมิสซาแรกที่นี่ที่วัดหัวไผ่นะครับในตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อเนี่ยได้ไปทำงานอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกแล้วก็คุณพ่อเนี่ยได้เสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวายนะครับจนสุดท้ายเนี่ยก็มาบรรจุร่างที่หัวไผ่บ้านเกิดเช่นเดียวกัน
ครับผม อืม ครับผม อันนี้ก็เป็นคุณพ่อหลุมที่ห้า
หลุมที่สี่
ใช่
นะหลุมที่สี่นะครับเราที่เราจะย้าย
ก่อนครับ ครับผม
เดี๋ยวเราไปหลุมที่ห้าหลุมสุดท้าย
เป็นของคุณพ่อกับ
น้องใหม่ ครับผม
เป็นคุณพ่อดำรงนะครับ
ครับผม
ก็เราก็จะมีนโยบายนะครับก็คือจะย้ายคุณพ่อนะครับไปไปที่หลุมใหม่ที่สังฆมณฑลได้จัดเตรียมไว้นะครับ
อืม ครับผม ครับ
ก็ในวันที่สี่วันในวันที่ห้าเราก็จะมีมิสซาระลึกถึง นะครับพระคุณเจ้ายาโกเบแจงกุศว่างและคุณพ่อืทั้งห้าด้วยในวันที่หกนะครับเมษายนเราก็จะมีมิสซาปลงศพครับคุณพ่อื
ครับผม อ ม อ มครับผม
ครับแล้วก็ในในในวัดหัวไผ่ก็ในวันนั้นก็เราจะเชิญชวนบรรดาพระสงฆ์นะครับบรรดาซิสเตอร์นักบวชชายหญิงนะครับแล้วก็บรรดาพี่น้องนะครับที่พอจะมีเวลานะครับก็ได้มาร่วมมิสซานะครับโอกาสปลงศพอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการย้ายหลุมศพนะครับอย่างเป็นทางการนะครับ
ครับ อืม ครับผม ก็เราก็มาถึงใจกลางของสุสานของวัดหัวไผ่เลยนะครับ ก็ใกล้ๆกับศาลานะครับ คุณพ่อดำรงกู้ชาติ
ผู้ชาติครับ
นะครับ คุณพ่อก็เพิ่งเสียชีวิตไป
ใช่ครับ
นะครับ ก็เป็นญาติกับคุณพ่อนภากู้ชาติ คุณพ่อโบ๊ท
ครับ
ใช่
นะครับก็ท่านก็เสียชีวิตนะครับ ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ครับ
นะครับ
เอ่อคุณพ่อดำรงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยบิดามารดาของท่านเนี่ย ย้ายมาจากหนองหินเนาะ
อืม
เป็นสัตบุรุษวัดหนองหินจังหวัดนครปฐมนะครับ
ครับผม
ต่อมาก็ได้ย้ายมาตั้งรกรากที่นี่ ต่อมาเนี่ย เอ่อคุณพ่อดำรงนะครับ ก็ได้เข้าบรรเนนจนได้รับศีลบวชนะครับ ซึ่งในวันบวชของคุณพ่อดำรงเนี่ยมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือ วัดหัวไผ่หลังที่สามเนี่ยยังสร้างไม่เสร็จครับคุณพ่อ
ครับผม อืม
ยังสร้างไม่เสร็จ พิธีบรรพชาของคุณพ่อเนี่ยก็ทำในวัดหลังนั้นด้วย
ครับผม
ซึ่งต่อมาเนี่ยคุณพ่อดำรงก็หลังจากบวชแล้วเนาะก็ได้ไปทำงานในวัดต่างๆ เช่น วัดปราจีน วัดนครนายกนะครับวัดจันทบุรี
ครับ
แล้วก็
อืม
ทางฉะเชิงเทราวัดนบุญอันตนพนมนะครับวัดแปดริ้ว
ครับผม อืม
หลังจากนั้นเนี่ยคุณพ่อได้ลาเกษียณในปี ในปี สองพัน
ครับผม
คุณพ่อลาเกษียณหลังจากนั้นเนี่ยก็อยู่ที่สังฆมณฑลมาเรื่อยๆเป็นพระสงฆ์อาวุโสท่านหนึ่งเลยเนาะ
อืม ครับผม
หลังจากนั้นเนี่ยคุณพ่อ ได้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ
อืม
ตอนนั้น
ครับผม
กำลังแพร่ระบาด
ครับผม
อย่างหนักเลย คุณพ่อก็ได้รับเชื้อด้วยจนสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณพ่อก็สิ้นใจนะครับ แล้วก็ได้
อืม
มีพิธีปลงศพแล้วก็มาบรรจุที่สุสานแห่งนี้นะครับผม
ครับผม ถ้าเราจะมองจากภาพที่เราเห็นตรงนี้ เราก็จะเห็นบรรดาหลุม หลุมศพ ซึ่งยังไม่ได้ฝังใครเลย
ยังไม่ได้ฝังใครเลยครับ
นะครับเป็นเรียกว่าเป็นหลุมศพโซนใหม่
ครับ
นะครับ ซึ่งสังฆมณฑลจันทบุรีเราก็มีนโยบายที่จะทำเป็นสุสานของบรรดาพระสงฆ์
ใช่ครับ
ไม่ใช่เฉพาะพระสงฆ์ที่เป็นลูกวัด
ใช่ครับ
หัวไผ่เท่านั้น
ก็คือ
ลูกวัด
ลูกวัดอื่นลูกวัดเขาขาดก็มาฝังได้ครับ
มะขามวัดเขาขาด ทุกวัดก็สามารถจะมาฝังที่นี่ได้
ใช่ครับ
นะครับก็
แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะพระสงฆ์ของสังฆมณฑลเท่านั้นนะครับ
ครับผม
ที่ที่เท่าเท่าเท่าที่ผมทราบ คุณพ่อวิสิตบอกว่านะครับจากหน่วยงานของสสสจ
ครับผม
นะครับของของสังฆมณฑลจันทบุรีนะครับก็มีนโยบายนะครับก็ อนุญาตให้พระสงฆ์ที่เป็นอยู่คณะนักบวช
อืม
นะครับก็คือสามารถที่จะมาบรรจุที่สุสานวัดหัวไผ่ของเราก็ก็ได้นะครับ
ครับผม
แต่ก็ต้องเอ่อต้องทำการขออนุญาตอย่างเป็นทางการ
อืม
นะครับแต่พระสงฆ์ที่อยู่ในสังฆมณฑลจันทบุรีของเราเนี่ยถ้าใครไม่อยากที่จะฝังที่บ้านเกิดของตัวเองนะครับ
ครับผม
ก็สามารถที่จะมาฝังที่สุสานวัดหัวไผ่ของเราได้นะครับ
อืมครับผมก็เดี๋ยวให้คุณพ่อกวดได้พาเยี่ยมชมหน่อยนะครับว่า บริเวณที่ทำใหม่นี้ มีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับซึ่งด้านหลังที่เราเห็นนี่ก็ เรียกว่าเป็นหลุมศพแบบพิเศษเลย
ครับพิเศษเลยครับ
นะครับมีโดมแบบวาติกันเลยนะครับมา
ครับผม
มาคุมไว้นะครับก็ถ้าเรามองเห็นก็จะมีทั้งหมดห้าโดมด้วยกัน
ครับ
นะครับคิดว่าโดมอันแรกนี้ก็คือเป็นกางเขนมูลใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ก็คือตรงหลุมท่านแจงมีกางเขนมูลก็คือกางเขนส่วนกลางเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
ของเดิมซึ่งอาจจะต้องถูกย้ายออกมาแล้วก็จะมา เปลี่ยนเป็นสถานที่นี้แทนนะครับแล้วก็
ครับ
โดมที่เราเห็นอีกสี่โดมข้างๆนี้ก็ไว้สำหรับหลุมศพของบรรดาพระสังฆราชในอนาคตนั่นเอง
ใช่ครับผม
นะครับซึ่งก็สร้างไว้อย่างสวยงามนะครับแล้วก็ยิ่งใหญ่มั่นคงนะครับแล้วก็หลุมแรกครับคุณพ่อกวดครับที่เราจะย้ายมานะครับหลุมศพของพระสังฆราชก็คือพระสังฆราชแจงเกิดสว่างนั่นเอง
ใช่ครับ
นะครับก็คือ
ก็ ก็จะเป็นหลุมนี้นะครับก็ด้าน
อืม
จากกางเขนมูลนะครับก็คือถ้าเกิดเราหันหน้าไปทางนี้ก็คือด้านซ้ายมือนะครับ
ครับผม อืมครับผม
ก็คือเราจะย้ายพระคุณเจ้ายาโกเบแจงเกิดสว่างนะครับมาบรรจุไว้ ที่หลุมหลุมนี้นะครับที่เราได้จัดเตรียมไว้นะครับ
อืมครับผมก็นี่คือเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ช่วง เดือนเมษายนระหว่างวันที่สี่ ห้า แล้วก็หก
ครับ
นะครับเมษายนซึ่งทางแผนกสื่อมวลชนคาทอลิกสังฆมณฑลจันทบุรีเราก็จะถ่ายทอดกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับทุกช่วงเลย นะครับก็โอกาสนี้สุดท้ายนะครับอยากให้ คุณพ่อกวดนะครับได้ประชาสัมพันธ์หรือว่าเชิญชวนหรือว่าให้ข้อคิดกับบรรดาสัตบุรุษนะครับถึงเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะครับว่าได้ได้เตือนใจเราคริสตชนในการมีส่วนร่วมกับพระศาสนจักรหรือว่ากับผู้รับที่เป็นพระสังฆราชเองก็ดีหรือพระสงฆ์ผู้รับที่เป็นลูกวัดหัวไผ่ในครั้งนี้สักเล็กน้อยครับ
ครับก็นะครับพ่อก็ในนามของ คณะที่ปรึกษานะครับของสังฆมณฑลจันทบุรีนะครับแล้วก็ บรรดาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในสังฆมณฑลจันทบุรีนะครับก็ ขอเชิญชวนนะครับบรรดาพี่น้องนะครับที่มีความใกล้ชิดนะครับแล้วก็มีความสนิทคุ้นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นพระสังฆราชยาโกเบแจงเกิดสว่างนะครับแล้วก็บรรดาคุณพ่อซึ่งเราจะมีพิธีนะครับมิสซาปลงศพอย่างสง่านะครับแล้วก็จะย้ายร่างของท่านนะครับมาบรรจุไว้ที่สุสานใหม่แห่งนี้นะครับก็ในนามของคุณพ่อเจ้าวาดคุณพ่อสวุฒิวงศ์ศิริโรจน์นะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับบรรดาพี่น้องนะครับที่พอที่จะสะดวกและว่างเว้นนะครับเราจะมีมิสซานะครับก็เป็นเสมือนเป็นมิสซาหน้าศพในวัดนะครับคุณพ่อ
ครับผม
คือเราจะเราจะทำการ เปิดสุสานแล้วก็เอากระดูกนะครับไปบรรจุไว้ที่โรงนะครับแล้วก็เราก็จะนำนะครับกระดูกที่เราบรรจุไว้ที่โรงเนี่ยที่ได้จัดเตรียมไว้อย่างดีนะครับเราจะนำไปตกแต่งไว้ในวัดหัวไผ่นะครับเป็นวัดชั่วคราวนะครับก็เราจะมีมิสซานะครับระลึกถึงนะครับในวันพฤหัสนะครับที่สี่นะครับก็เราจะมีมิสซาบูชานะครับระลึกถึงนะครับก็เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับแล้วก็วันที่ห้าก็เช่นเดียวกันนะครับและในวันศุกร์นะครับเราจะมีมิสซานะครับปลงศพนะครับพร้อมกันเลยนะครับใน
ครับ
ที่วัดหัวไผ่นะครับเวลานะครับ สิบนาฬิกาตรงนะครับก็หลังจากนั้นก็จะเชิญพี่น้องนะครับร่วมมาส่งคุณพ่อด้วยกันที่สุสานแห่งนี้นะครับ
ครับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่ออิทธิพลหังสลัดนะครับแล้วก็น้องชนาทิพย์ศรีวันมากๆนะครับที่ได้มาประชาสัมพันธ์แล้วก็ให้ความรู้กับเราในวันนี้นะครับส่วนรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะครับเราก็จะประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องทราบในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับแล้วก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ